เหมือนเหมือนพี่ตอนแรกอะจะตีกล้องขายเรียบร้อย เข้าเนื้อ
ไม่ไม่เกาะแก๊งของแก๊งมาเบิกกับพี่ได้เลยพี่เก็บของให้
เอ้ยแก๊งเราไงเนี่ยรันนะ
รันครับพี่รันรัน
ไอจุกไอจุกนี่เหรอ
น่าจะเหม่อครับ
กินข้าวเหรอจุกกินข้าวเหรออยู่ฮะ
อยู่อยู่ในวอลนี่
มันเข้ามาไอ้แก๊งนั่นแหละไม่เข้าเลยเหรอโอ้อะไรอ่ะไปซ้อมอะไรวะ ซ้อมเสี่ยวๆซ้อมเสี่ยวๆไอ้เหี้ย
เข้ามาก็โดนนายดิ
ว่า
ได้ตังค์ใช้ฟรีเว้ย
<laughs>
ไอ้เหี้ยได้ตังค์ใช้ฟรีเว้ย
เออเมื่อ
โยเหี้ยได้ห้าแสนไอ้สัส
ทำไมอ่ะ
เจ็ดเจ็ดคน
ไอ้เมื่อกี้เมื่อกี้ใครพอดีโดนโดนโดนคนต่อยแล้วก็เรียกเขาคืน
โอ้โห เกินไปโอ้โห
สรุป
ต่อย
สรุปเขาจ่ายไหม
จ่ายเขาจ่าย
ขายยาโคตรมันนะพี่
จ้ะ
ที่นี่อยู่
ตำรวจไล่ผมทีสามพันสาม
ห้าแสน
แล้วทำไมผมไม่ได้อะทำไม
ขายยา
ผมต่อยแล้วนี่
โอ้
คนซื้อเรื่องไง คนซื้อเรื่องก็ต้องได้ใช่ไหมพี่โดม
เฮ้ยแต่เมื่อคืน แต่ว่าวันนี้ต้องรันถึงตีสามนะพวกเราเพราะว่าเฟซลิฟเขาเล่นถึงตีสามเลยนะเว้ย
โอ้ชิวกูอยู่ยันตีสี่อ่ะ
เมื่อคืน เมื่อคืนโดนหกคนน่ะ
อะไรวะใครนี่วะ
เออเมื่อคืนไม่ไม่เห็นอยู่
ไม่ได้ตั้งใครวะ
นี่กูบอกไว้แล้วนี่กูบอกใครไว้เคนจิไว้นี่
เออไปหาเรื่อง
หกคนเลยนะเว้ย
คือ
ใครไปหาเรื่องใครวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
คือเมื่อคืน
เขาพูดอะ
พี่ทิ้งพวกผมพี่โดม
แล้ว ในวงอะ
เออเดี๋ยวเนี้ยกูอยู่เดี๋ยวใครไม่อยู่นะ
อะไรห้าแสนห้าแสนอะ
เอ้ยมึงไม่ได้ฟังเหรอไอสัตว์กูถามพี่อะไรไม่ได้ฟังเหรอเป็นเฮียอะไรไอสัตว์ กูถามว่ามีเฮียอะไร
ได้อยู่ในวอล
ใจเย็นเฮียอะไรใจเย็นคุยอะไร ใจเย็นเฮียมึงบอกเอาดอกไปดิไอสัตว์เอาดอกไปดิมึงอะไป ออกไปดิ
พี่โดมพี่
ฮะ
เฮ้ยโดนไปลุกนั่งดิไปไปลอง
ใครพูดแทรกเฮียอะไรเมื่อกี้มึงออกไอ้ดอกไปดิ ใครบอกให้กูใจเย็นมึงตอบกูดิไอสัตว์ออกไปดิไปกันทั้งตีนกูด้วย ออกไปยัง ใครพูด
พูดพูดอะไรครับพี่ใจเย็นใช่ใช่ไหมครับ
เออ
ใจเย็นไม่ไม่ใช่ผมพูด
ใครพูดอะ
ครับ
กูถามมีเฮียอะไรเมื่อกี้ไม่ได้ฟังเหรอฮะเมินเหรอ มึงหาเรื่องใครมา
เขามามาต่อยครับ
ใคร
ต่อยน้อง
ใคร
เอเคนจิ
แก๊งอะไร
เขาไม่รู้ว่าเป็นแก๊งหรือเปล่าครับ
แล้วมึงไปเอาตังค์เขามาพี่ห้าแสนต่อยมึงตายเหรอ เจ็บปะมึงอะเจ็บปะ เจ็บเปล่า
เปล่าครับพี่
ผมไม่ได้เรียกครับ ผมไม่ได้เรียก
เจ็บไหม ไอ้เหี้ยนี่อ่อนแอไปมึงไปไปมันออกแก๊งไปเจ็ดไปไอ้เหี้ยนี่อ่อนแอเกินโดนต่อยมาเดียวไปเรียกเขาห้าแสนเรียกใครก็ไม่รู้ด้วยไอ้สัตว์ไปไปกันต้องตีนกูด้วยนิสัยแบบเนี้ย
เรียกเขาทำไมอ่ะน้อง
ผมผมไม่ได้เรียกครับ ผมไม่ได้เรียก
นะ ว่า
เหมือนแกล้งแกล้งแกล้งกันเล่นนะพี่ รู้รู้จักกันพี่
อ๋อรู้จักกันแล้วเอ้ยมันให้มันให้มันให้มึงมึงมึงด้วยเหรอ
ให้ไอ้นอพี่
ไม่มันก็ไม่ควรเอาหรือเปล่าไอ้เหี้ย เออ มึงขอโทษเขาด้วยไอ้สัตว์
ได้ครับพี่
พี่ชายผมคิดถึงพี่ชายร่างนี้นะครับ
ไอ้เหี้ยเวลาพูดเหี้ยอะไรมึงฟังด้วยนะไอ้สัตว์ไม่ใช่เถียงนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าพวกมึงถ้าเดี๋ยวถ้ากูรอบหน้ากูพูดกับพวกมึงแล้วพวกมึงไม่มีใครตอบนะไอ้สัตว์มึงไปกันต้องตีนกูด้วย ถ้ามึงอยากหล่อมึงอยากเท่ไปกันต้องตีนเลยกูไม่ต้องการ แจ็คเหรอมีหญิงเหรอตรงเนี้ยมีผู้หญิงเหรอมีปะ มีปะ ตอบ
ไม่ไม่มีครับ
มึงไม่ฟังเหรอไม่มีใครตอบใช่ปะ
ไม่มีครับพี่
ไม่มีครับ
ปากเป็นเหี้ยอะไร
ไม่มีครับ
หนึ่งนะ
มึงไปเอามันออกแก๊งด้วยหลังจาก airdrop อะ สันดานอย่างเงี้ยไปกันต้องตีนกูด้วย ไม่พอใจมึงก็ออกไปกูไม่ได้แคร์พวกมึงอยู่แล้วมึงไม่อยากอยู่กูเรื่องของมึงกูหาคนใหม่ได้ ทุกชั่วโมงกับทุกนาทีอ่ะมึงอย่าคิดว่าไม่มีใครแทนพวกมึงได้เว้ย มีคนแทนพวกมึงทุกวินาทีไอสัตว์ อย่าอย่า act
เอาแปดไหมเอาเป็นแปดแล้วก็เดี๋ยวหาคู่ให้
ไม่ไม่ไม่ มันมีสี่มันมีสี่คนใน
ไม่ไม่ผมผมหมายถึงว่าถ้าเหลือคนเดียว โอเค ว่าว่า
เจอซ้ายเพื่อน แค่คนอย่างน้อยอะ
มึงไปเอามันออกด้วยหลังจบ airdrop อะ
สองสองคนเหรอเนี่ย
เออไอ้เหี้ยมีสองคน เอามีดก็ได้มีดใหญ่ก็ได้
เอามีดใหญ่เลยครับมีดใหญ่เลย มีดเลยครับมีดเลยคิงคิงเล่นเลยคิง
เฮ้ยแคร์แน่เลยเอ้ยเอ้ยเอ้ยถอด skin ได้ปะใครวะใครใส่วะ
มีดเลยมีดเลยมีดเลย
เดี๋ยวแคร์ด้วยลองแคร์นะ
สวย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 
ไม่พอใจปะมีใครพอใจปะ มีใครพอใจปะกูถามดิมีใครพอใจกูปะ
ไม่มีครับพี่
ไม่มีครับพี่ไม่มีครับ
ไม่พอใจก็เรื่องของมึงนะกูไม่ได้แคร์นะ เอาเด้งมาต่อเดี๋ยว
มามาเขาชุบอยู่วะเพื่อน รอเขาชุบกันก็ได้ มามามา นี่ดีนะไอ้สัตว์มึงอย่าประมาทนะกูบอกไว้แล้วนะอย่าประมาทเลยดี
ตรงกลาง
ชนกลาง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 มึงชนดิมึงชนดิมึงชุบเพื่อน
ตรงกลางตรงกลางซ้ายซ้ายระวังนะซ้ายระวัง
ฮาร์ดครับ
เขาชุบเพื่อนเขาชุบเพื่อน
อย่าเลยอย่าเลยอย่าเลย
ผมช่วยเพื่อนนะ
สวย เหลือหนึ่ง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 
เราเล่นนะคุณผู้ชมใจเย็นคุณผู้ชมอย่าตื่นตระหนกนะคุณผู้ชม หยอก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  มันเป็นทฤษฎีครับ
Love you
หยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่น คิดมาก
มาที่เบ็ดใครอะที่มึงมีปัญหามาอะไรที่เบ็ดเลย
ใครติดหล่อบอกนะเดี๋ยวออกไปรอก่อนถ้าหล่อก็กลับมาถ้าไม่หล่อไม่ต้องกลับ
เดี๋ยวมาอะไรที่เบ็ดมาอะไรที่เบ็ดคานอแล้วใครอีกอะมาดิ
ขอโทษด้วยนะครับขอโทษนะครับอันนี้อาจจะไม่ได้ตั้งตัวเพราะว่ามัน แก๊งครับมันแก๊งมันเปลี่ยนคืออารมณ์มันเปลี่ยนทุกแบบ ไม่รู้ว่าว่าจะมันเกิดอะไรขึ้นเลยครับมันเปลี่ยนทุกวิเลยก็ได้ก็พูดได้เลยอันนี้ต้องขอโทษด้วยครับใครที่แบบเพิ่งมาดูแล้วตกใจ อันนี้ตะคอกเฉยๆจะไม่ได้ตะโกนเอ้ยยังไม่ได้ตะโกนเลยพูดธรรมดาปะ ใช่ไหมผมพูดธรรมดาปะเมื่อกี้ผมจำไม่ได้ละ ไหนเจ๊อยู่ไหน ไม่เข้าใจเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรมึงอยู่ไหน
ไอ้บ้านหัวใจก็ได้ไอ้โดมมาบ้านหัวใจดิคนที่มีปัญหาของมันนี่ดิ
ได้เลย
ทำเหี้ยอะไรมึง
คนที่ ขอโทษด้วยจริงนะครับแบบ อาจจะ กระทันหันไปหน่อย มัน
ไอ้จุกอยู่ไหนเนี่ย
ไอ้เนี่ยเอาตังค์ไปซื้อให้จุก็ได้นะ ticket อะอัปเกรดอะ
อ่ะได้เพื่อนได้
มันใบเท่าไหร่ อะไรเล็กเลย
ticket ใบละสามแสนสี่แสนเพื่อน สองเจ็ดสองเพื่อน
สองล้านได้อยู่มั้ง
ไม่รู้จะมีคนขายไหม
มีคันในวิทย์เนี่ยขายอยู่นี่มันขายไปสองร้อยแสนสองแสนกว่าเอง
มีสองล้านเหรอ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์เรื่อง
เนี่ยก็เนี่ย
ไหน
ไล่จุกใช่ป่ะไล่จุกเสร็จก็ไล่พวกดาวอะ เดี๋ยวว่าจะ
โอเคเพื่อนได้ได้เข้าใจเพื่อน get อยู่
เพราะนายเพราะนายบวกห้าอะไรฮะ
ใช่เพื่อนบอกห้าแล้วเพื่อน
เออก็ไล่ไล่ไปอะ
โอเค
เออมึงเคลียร์เลยเรื่องอื่นอะ
ยังไงมึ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 งยังไงมึงยังไง
เดี๋ยวรอมึง มึงเคลียร์ตอนกูไม่อยู่อะโอเคปะกูไม่อยากเห็นหน้ามึงมึงไปไกลดิ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไหวน้องไหวอยู่ปะไม้ได้หมดเลยฮะได้มีดหรือไม้มีดเหรอ
มิไม้ครับผมได้ไหมไวครับไว
โอเค
ตีตายครับ บวกหนึ่งเองตีตายเลยพี่
โอเค ไม่เมื่อกี้ไม่ได้แจ้งเตือนไงไม่มี alert ไงเมื่อกี้ไม่มี alert ไงแบบไอ้นี่เลยอะ มันมึนนะครับ คือมึนอะ
พี่พี่ดามาพี่
ไวครับ
เมื่อกี้เลยต้องขอโทษก่อนเพราะว่าไม่ได้ให้ตั้ง
ขาดขาดอะไรไหมขาดอะไรไหม
ไม่ไม่ครับไม่ครับ
ตัวครับ
ไม่ถ้าของขึ้นอาวุธหรือของกล่องตีบอกผมได้นะ
ยังไม่เป็นไรครับยังไม่เป็นไรครับไม่ไม่เป็นไรเลยครับเดี๋ยวช่วยเองครับ
มมันหมายถึงไอ้นี่ไงก็ของแก๊งที่ผมเก็บ airdrop ได้มันเอาไว้ขึ้นกล่องอยู่แล้ว ชิวๆขึ้นได้เลย ถ้าพี่จะขึ้นคนหนึ่งก็มาบอกผม เดี๋ยวผมจะได้ตีทิ้งไว้ให้ไง
เออเจอกันพรุ่งนี้ครับน้อง
จะได้
เจอกันครับพี่เจอกันครับพี่ชาย
เออ
พี่แจ็คสวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ ฝากน้องด้วยนะครับผมน้องๆแก๊งไอรอนกีโอฟักนะครับแล้วก็ลีดนะครับแล้วก็สเปซลิฟนะครับแล้วก็อลังคานะครับแล้วก็เอ่อ รักเธอนะครับแล้วก็มีอะไรนะ อืมแม่มาลืน แล้วก็ครอบครัวอะไรเงี้ยแล้วก็ทำทาวนะครับ ฝากด้วยนะครับผมใครที่ สนใจอยากเล่นทำ เซิร์ฟเวอร์ที่แบบสล็อตน้อยๆนะครับเซิร์ฟนี้ก็ลองมาเล่นดูได้นะครับเผื่อชอบ ไม่ชอบก็ไม่เป็นไร โอเคครับ ไม่ชอบค่อยเล่น